สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเมฆชุมทองจะมาชวนทำยาเส้นเพื่อไล่แมลงนะครับ อันนี้คือยาเส้นหรือยาฉุนนะครับผม แล้วก็มี เหล้าขาว 40 ดีกรี แล้วก็ น้ำส้ม นะครับผม โอเค เรามาลงมือทำกันเลย โดยการใส่ เหล้าขาวลงไปก่อน ให้หมดเลย ต่อด้วยน้ำส้ม เช่นกันครับน้ำส้มก็เทให้หมดขวดไปเลย หมดแล้ว สูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายๆนะครับผม ถ้าเป็นสูตรของอาจารย์ท่านอื่นๆก็จะมีกะปิ พริกป่น หรือพริกไทยผสมรวมไปด้วย แต่ผมเอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมาใช้อีก 2 วันให้หลังหรือหมักทิ้งไว้ประมาณ 2 วัน 2 คืนนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับผม หากมี สิ่งใดที่จะแนะนำก็แนะนำได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ